สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่มอคค่านะคะ ก็มาอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็คือต้นมะลินะคะเพื่อนๆ แต่ต้นมะลิต้นนี้นะคะ ดูค่ะ ใบนะคะ เป็นเหลืองเกิดจากเชื้อรานะคะ นี่ค่ะ นะคะ <coughs> แล้วก็เกิดจากพวกแมลงเพลี้ย นะคะ มากัดกินนะคะ มันก็เลย ไม่สวยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่มอคค่าก็ต้องหาวิธีอีกแล้วค่ะ <laughs> ใบหงิกใบงอนะคะ ใบไม่มันวาวเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ รดน้ำพรวนดินทุกวันแต่ ทำไมเป็นอย่างนี้ เราไปทำวิธีแก้กันเลยไปค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือ เปลือกไข่นะคะ แล้วก็ถ่านนะคะ แล้วก็ครก ไปตำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่ถ่านไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ตำค่ะเพื่อนๆ ใช้ครกหินดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ครกดินมันจะแตกนะคะเพื่อนๆ ว่าถ่านนะคะมีกำมะถันนะคะ แล้วก็เป็น ด่างให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันเชื้อรา แก้โรค รากนะคะ ที่แบบว่าจะเป็นแบบ รากเน่ารากเสียอะไรแบบนี้นะคะ นี่ตำไปเลยค่ะ โอ้รุนแรงมาก ใช้โคกหินนะคะเพื่อนๆ มันจะละเอียดเร็วนะคะ ไม่แนะนำให้ไปปั่นนะคะ เดี๋ยวเครื่องปั่นมันจะพังนะคะเพื่อนๆ แก้โรคเชื้อราได้ดีเลยค่ะ ใส่เปลือกไข่ไปนะคะเพื่อนๆ ผสมกันเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ คลุกนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปอีกค่ะเพื่อนๆ เปลือกไข่นะคะ มีวิตามิน มีโปรตีนนะคะ ช่วยป้องกันแมลงนะคะ พวกหอยทาก มดในดินนะคะ มันชอบมาหา นะคะ อันนี้ พี่มอคค่าจะใส่เป็น ปุ๋ยแห้งนะคะ นี่คือปุ๋ยแห้ง ตำไปเลยค่ะ คลวงนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปใส่กันเลย นี่นะคะเพื่อนๆ ใบหงิกใบงอนะคะโอ้โหใบไม่สวยเลยนะคะมะลิต้นนี้นะคะดอกหอมมากเลยนะคะแต่ว่าไม่ติดดอกให้เลยนะคะพี่มอคาก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะโรยลงไปเลยค่ะ รอบๆเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าใบหงิกใบงอนะคะเพื่อนๆเราก็สามารถนะคะ ใช้ รดราดไปได้อีกค่ะเพื่อน อันนี้พี่มอคาก็เตรียมน้ำนะคะ10 ลิตรเราก็เอาถ่านที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อน ก็ล้างครกไปเลยจ้า เอา เสร็จจากนั้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะให้ดีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำยาล้างจานนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ไล่หนอนไล่แมลงเต่าทองเต่าส้มนะคะต่างๆที่มารบกวนนะคะ ชักลอกเลยค่ะ พี่มอคค่าไม่มีฟ็อกซี่นะคะพี่มอคค่าก็จะใช้ตักราดไปเลยนะคะเพื่อน เพราะว่าถ้าเราใช้บัวรดน้ำนะคะมันจะไปติดรูตรงนี้นะคะเพื่อนเราไม่ต้องใช้ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราตักราดไปเลยนะคะ ทำให้ใบเขียวด้วยนะคะเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันนะคะเราจะมาดูกัน สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจ นะคะที่อยากจะทำแบบนี้นะคะนี่ นะคะราดไปเลย นะคะ นี่นะคะ ราดไปเลย เพราะว่าแมลงเยอะมากค่ะช่วงนี้นะคะหน้าหนาวแมลงเยอะมากค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเรารดต้นมะลิไปแล้วนะคะอันนี้เป็นต้นเศรษฐีเป็นสันนะคะก็เริ่มมีเชื้อรานะคะเดี๋ยวมันจะขึ้นใบนะคะนี่ค่ะ น้ำ จากถ่านนะคะแล้วก็เปลือกไข่แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะราดไปเลยค่ะบำรุงรากนะคะแล้วก็ บำรุงใบด้วยนะคะอันนี้ใบเราก็ลดไปได้เลยนะคะ นี่ต้นไม้ฤาษีค่ะ ลดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ พี่มอคค่าก็ ปลูกฝักมรกตด้วยนะคะ อันนี้ส้มจี๊ดค่ะ ใส่ถ่านไปเลยค่ะ บางคนบอกเอ๊ะ ใส่ถ่านแล้วจะช่วยไหมช่วยค่ะ นี่นะคะ ใบหงิกใบงอนะคะ ใบไม่สวยนะคะ นี่ดาวลงดาวเรืองลดไปเลยค่ะเพื่อนๆมันช่วยได้นะคะ ไหว ของพี่มอคค่า ก็ไอ้นี่ละค่ะทุกคน นี่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่หนอนมันมากินนะคะโอ้โหเพี้ยแดดเพี้ยดำเพี้ยอะไรนะคะ เพี้ยไก่แจ้นะคะเพื่อนๆมาเจาะมากินนะคะต้นมะลิต้นเนี้ยดอกมันจะดกมากเลยนะคะ นี่มันกำลังแตกมาใหม่เลยนะคะเพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ กำลังแตกใหม่มาแล้วเพี้ยมากินนะคะ มันเจาะนะคะแมลงเต่าส้มแมลงเต่าทองนะคะ เนี่ยค่ะ แตกใหม่เยอะเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันมาเจาะมากินมันทำให้แบบใบหงิกใบงอนะคะ ใบเป็นด่างนะคะ พี่มอคค่าก็เลยจัดการใช้ถ่าน กับเปลือกไข่นะคะที่ อยู่ในบ้านนะคะ พี่มอคค่าก็เลยเอาผสมนะคะ กับน้ำ10 ลิตรนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ มันช่วยได้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องลามอคค่าศิษย์อาจารย์โชแชนแนลด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ